สวัสดีครับวันนี้สหายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเรามาอยู่กันที่น้ำตกผาน้ำหยดครับวันนี้เราจะมารีวิวทางเข้าไปนะครับว่าเอ่อทางโหดไหมแล้วก็ใช้เวลาเวลาทางเดินกี่นาที ไปครับไปลุยกันครับ ก็ทางนี้เราเข้าทางที่ เอ่อเดินจากจุดนี้ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ ลองดูครับว่าจะใช้เวลา ทั้งหมดกี่นาทีในการเดินเข้าไปถึงน้ำตกไปลุยกันครับ ครับเริ่มแล้วครับทางเดินเข้า โห เข้ามาถึงก็เย็นเลยครับ สวยงามครับธรรมชาติบ้านเราเพชรบุรี โอเคครับจุดแรกเราเดินมาจากจุดนี้เราต้องไปซื้อตั๋วที่อุทยานกันก่อนครับ อ๋อนี่ครับที่ทำการอุทยานครับ ไปครับ โอ้แต่ทางเดินช่วงนี้เดินง่ายนะครับ อืม โอเคครับมาถึงที่ซื้อตั๋วแล้วครับสวัสดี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 ครับเจ้าหน้าที่ใจดีมากครับขออนุญาตเข้าน้ำตกครับสวัสดีครับไปลุยกันต่อครับอืม โอ้ทางเดินเย็นมากครับ นี่ครับ อืม โห แต่เดินง่ายครับทางไปแล้วก็มีลูกศรบอกเรื่อยทางครับ มีลูกศรบอกเรื่อยทางครับ โอ้งดงามครับ ทางเดิน ชิวๆครับ เราไปลองดูครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับในการเดินเข้าไปข้างใน ช่วงนี้ระวังลื่นนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าทางก็ เดินง่ายครับเดินง่ายสบายครับ เดินง่ายครับแต่เดินมานิดนึงหอบแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ โอ้ ทางเดิน ธรรมชาติที่สวยงามเลยครับ เอาละครับ ฟุบรอบหน่อย อ้าวมาเจอลำธารแล้วครับ โอ้ แสงแดดออก แสงแดดออกยนต์ครับ นี่ครับ ลำธารห้วยที่หนึ่งครับ โอเค ฟู ก็มีก้อนหินให้ข้ามนะครับไม่เปียกครับรองเท้า ลุยกันต่อครับ โอ้ ตอนนี้เราจับด้วยวีโอมาก็เดินเข้ามา สามนาทีแล้วครับ โอ้โหแดดส่องลงมานี่สวยงามจริงครับ อืมนี่ครับมีลูกศร สีแดงบอกเลยทางครับ โอ้ อืม ไปครับ ตอนนี้ เสียทีกว่าแล้วครับ ว้าว เดินอย่างเดียวครับเราจะไม่มีหยุดพักนะครับจะลองดูครับว่ากี่ใช้เวลากี่นาที เราอาจจะตัดเป็น คลิปบางช่วงครับที่ว่าเร็วๆไปหน่อยครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงหายใจครับ เหนื่อยจริงครับ <laughs> โอ้ น้ำเสียงน้ำตกไหลหลากครับ อืม ว้าวงดงามครับ นี่โอ้โห ต้นไม้ล้มครับแต่เจ้าหน้าที่ก็มาตัดครับ จะพูดถึงเจ้าหน้าที่ข้างนอกโอ้โหดูน่ารักมากครับ เป็นกันเองครับคุยสนุก มีป้ายบอกเลยทางครับ นี่ครับระวัง ห้านาทีแล้วครับ โอเค ยังชิวๆครับน้องๆ เราจะหวดรวดเดียวแบบไม่ต้องพักเลยครับ ลองดูครับ ว่าจะใช้เวลากี่นาที นี่ครับ เรามาถึง ลำห้วยที่สองแล้วครับ โอ้ โหแต่น้ำใสจริงครับ น้ำใสจริงครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำกิ่งไม้ ไว้แล้วเดินนะครับเพื่อรองเท้าไม่เปียกครับผ่านลำห้วยที่สองมารองเท้าก็ยังไม่เปียกครับ โอเค ตอนนี้เราเดินมาได้ เกือบเจ็ดนาทีแล้วครับ อ๋อเรามาถึงลำห้วยที่สามแล้วครับ จุดนี้เราต้องเดินลัด ลัดตามลำห้วยไปหน่อยครับ อ๋อแต่รองเท้ายังไม่เปียกครับ เราไปดูกันครับว่าเราจะเปียกหรือเปล่า โอเคครับ โอ้แต่ลำธารนี่สวยมากครับ โอ้โห นี่ ก็เดินบนผ่านมาดูน้ำครับใสแจ๋วครับก็เหยียบบนก้อนหินครับ โอเค ผ่านไปด้วยดีครับ รองเท้าก็ยังไม่เปียกน้ำครับ ไปครับลุยกันต่อ โอ้โหเป็นเป็นเป็นเส้นทางที่เดินสนุกมากครับ นี่ครับเราก็จะเดินผ่านลำห้วยตลอดครับลำธารครับลำธารไม่ใช่ลำห้วยโอ้โหเหนื่อยจนเบลอหรือเปล่าครับนี่ แต่ก็ ยังเดินมันอยู่ครับ โอเค อ่าแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นลำห้วยที่สี่แล้วนะครับก็ทางลงตรงนี้อาจจะชันนิดนึงครับแต่ก็ยังมีไม้ไผ่ไว้จับ อยู่ครับ โอ้โหต้นไม้นี่ signature ครับนี่ครับการเดินก็มีก้อนหินวางไว้ให้ครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าก็ยังไม่เปียกครับ ยังชิวอยู่ครับ โอ้โห การเดิน ไม่ไม่ยากเลยครับเป็นทางเดินที่สนุกครับ แล้วก็เย็นมากครับข้างใน โอ้โห แล้วดูครับ โอ้โห เข้าสู่จุดอีกหนึ่งจุดไฮไลท์หรือเปล่าจุดนี้ ฟ้าว จุดที่ว่าเป็นลานโล่งครับแดดส่องลงมาถึงครับจุดนี้ เอาละ ผ่านจุดลานโล่งที่มีแดดส่อง ก็เข้ามา ในอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้อีกหนึ่งรอบครับ โอ้โห โดยมีแสงแดดรำไรครับ โอ้โห ทางเดินไม่รกครับเป็นทางเดิน ง่ายครับ ชัดเลยครับว่าเราเดิน เข้ามากันได้ง่ายๆครับ นี่ครับ โอ้โหอุโมงค์ไม้ต้นไม้นี่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ สีแดงลูกศรสีแดงบอกไปเรื่อยทางครับ โอ้แต่ทางเดินอย่างนี้ชิวครับ เอาละครับ ไม่มีการนั่งพักนะครับ หวดรวดเดียวให้ถึงครับ โอ้โหดูครับ เป็นช่องแต่ว่าดิน ก็ เมื่อคืนฝนตกลงมาครับ เราเจอป้ายแล้วครับหกร้อยเมตรก็จะถึงแล้วครับ อืม อีกหกร้อยเมตรก็จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมา สิบเอ็ดนาทีแล้วครับ สิบเอ็ดนาทีกว่าครับตอนนี้ การเดิน โอ้ เราไปดูครับน้ำตกวันนี้น้ำจะเยอะหรือเปล่า เราเราผ่านมาสี่ลำห้วยแล้วนะครับ รองเท้ายังไม่เปียกน้ำครับ เดินชิวครับ แต่ในน้ำตกเราน่าจะเปียกครับเพราะว่าเราจะเล่นน้ำกันสักหน่อยครับ มาแล้วก็ให้ชุ่มชื่นหัวใจไปหน่อยครับ โอ้
ไปรับชมต่อใน อี พี ที่สองนะครับ เพราะสหายเฒ่าอยากให้เห็นทางเดินไปน้ำตกผาน้ำหยดทุกซอกทุกมุมครับ
นี่น่าจะเป็นลำห้วยที่ห้านะครับ